สวัสดีครับ พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม เล่นน้ำอยู่ดีๆก็ วิ่งขึ้นมาซะงั้นนะครับ หนูใบเตยนะครับผม วิ่งกลับบ้านนะครับผม งงเลย งงกับหนูใบเตยเลยนะครับผม สงสัยจะรีบกลับมา กินผลไม้นะครับผม น้องเคยกินผลไม้นะครับผม ก็เลยวิ่งมานะครับผม เหนื่อย วิ่งตามหนูใบเตยนะครับ เหนื่อยมากเลยครับ เล่นน้ำอยู่ดีๆนะครับผมวิ่งขึ้นมาซะงั้นนะครับผม สงสัยอยากกลับบ้านนะครับผมมาเร็วมาเร็ว เอาไม่กลับบ้านแล้วบอกหนูใบเตย เหนื่อยเลยนะครับผม หอบเลยวิ่งตามนะครับผม มาเร็วมาเร็วหนูเตยเร็ว มาลูกมา ฮอตรถตามตัว ลีตื้อเอาซื้อรถเลิงหมู เตะ เคยรับประเทศเนาะ กี่เคยบานซีเด้ โอ้รถตามเราฮอต มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้สาวนารถลังฮอต โอ้ มาหนูเตยมา เล่มหญ้าไปเรื่อยนะครับหนูใบเตยนะครับผม เล่นน้ำอยู่ดีๆ ก็วิ่งขึ้นมาซะงั้นนะครับ พ่อควานก็วิ่งตามนะครับผม เอาจนหอบเลยนะครับผม เอาเร็วเอาเร็ว สร้างบ้านใหม่นะครับผม เล็มหญ้าอย่างเดียวนะครับผมหนูใบเตยนะครับผม ตามริมถนนนะครับ เตยจะขึ้นรถเขาบ่นั่น เอ้ย เตยอย่าขึ้น เตย เตย เตยจะขึ้นรถแล้ว อยากขึ้นรถแล้ว เร็วเร็ว เตยมาเร็ว เตยจะขึ้นไปทำไม มาเร็ว ขึ้นไม่ได้ลูก ดูตัวเองด้วย โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดนี้จะขึ้นได้ไง มาเร็วเร็ว ไป ไปบ้านเร็ว มานี่ มานี่ โอ้ เขาฉีดยาฝั่งนั้นลูก มานี่เร็ว ปะ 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 เตย เออ เนาะ เอ้ย กินไม่ได้ลูก ข้าวเขาเนี่ย เออ กินหญ้าอยู่บ้านลูก ตัดไว้ให้เยอะเลย ตัดให้เต็มกระบะเลย หนูใบเตย ไปกินให้จุกไปเลย ไปเลย ไปบ้านเลยลูก อะไรของหนูใบเตยเนี่ย เตย ไป ไปบ้านหน่อย มาเร็ว เล่นน้ำอยู่ดีๆ ก็วิ่งขึ้นมานะครับผม พอขึ้นมาอยากขึ้นรถเขาอีก อยากกินข้าวเขาอีก เอ้ย อะไรเนาะของหนูใบเตยนี่เนาะ ไปเร็ว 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 ไป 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 เร็ว เร็ว ทางโค้งเลย เร็ว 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 มา มา มาเร็ว เร็ว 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 ทางโค้งด้วย เร็ว เร็ว มา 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 เร็ว เฮ้ย โอ้ กินใบมะขามนะครับ มาเร็ว มาเร็ว มา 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว กลับบ้านเร็ว เฮ้ย โอ้ แวะตลอดเลย ชะอมเขากำลังสวยเลย มาเร็ว เร็ว กลับบ้านไป ไป กลับบ้านเร็ว ไป ไป กลับบ้านลูก กลับบ้านเลย ไป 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 เอ๊ะ ไม่ไล่หมาเขาทำไมเนี่ย ไป เอ๊ะ ไปเลย ไป ไป ค่ำแล้ว ไป ไปเฮ้ย เห็นรถมาบ่นั่น เตย ไปเฮ้ย ไปลูกกลับบ้านไปเฮ้ย ไปลูกไปไป เร็วเร็ว มาเร็วมา เร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว ไปลูกไปไปบ้านไป พ่อตัดหญ้าให้เต็มกับรถกระบะหนึ่งเลยลูก ให้กินหมดเลยหนูใบเตยไปกลับบ้านเลยไป ไปเฮ้ย โอ้แวะตลอดเลยหนูใบเตย เวลานั้นก็วิ่งขึ้นมาอยากกลับบ้าน ไม่ถึงสักทีหรอกเตยไปไป ไปเลย มาเลยมาเลยมาเลย ไปมา ไปมาเร็วไปมาเร็ว เอากินก็กินไปลูกเอา แวะตลอดหนูใบเตย แวะตลอดเลยหนูใบเตย อะไรบ้าบ้า ช้างกินหญ้าอยู่ ครับผม กินหญ้าตามริมทางนะครับผม มาเร็วมาเร็วหนูเตยเร็ว เป็นเทศบาลหมู่บ้านแล้วหนูใบเตยนะครับผม แวะทุกบ้านนะครับผมแวะตลอดทางนะครับผม ถอนอย่างเดียวครับหนูใบเตย ใบเตย เฮ้ยเจ้าของบ้านเขามาอยู่มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็ว มามามาไปบ้านมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ดูดูดูไปไหนนั่นน่ะมาเร็ว มานี่มานี่ จะขึ้นไปไหนมานี่เร็ว มา มา มาเร็ว ไม่ไปอีกนะครับมามามา มาเร็ว มามามา นี่ดุดมัวสัวเลยหนูเตย มาเร็วเร็ว นี่นี่ ไปเฮ้ย ไปกลับบ้านไป เร็วเร็วเร็ว มานี่เร็ว อะโบโบ อะโบโบ แวะตลอดนะครับผม น่าจะไม่ถึงง่ายนะครับผม เวลานั้นก็อยากกลับนะครับหนูใบเตยนะครับผม น่าจะไม่ถึงง่ายนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้ช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อะไรโบโบ
ช้างไม่กลับบ้านเลยวันนี้
โอ้ช้างแวะกินหญ้ากินหญ้าโบโบกินหญ้าตลอดทางเลย